สวัสดีครับ มาพบกับผมสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในวันศุกร์ ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์สดใสนะครับผม ที่สวนของผมก็จะสดใส ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ฝนได้โปรยปลายลงมานะครับ ฝนได้ตกลงมานะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืน คืนเมื่อคืนวันก่อนนะครับ วันก่อน คืนวันก่อนฝนตกแล้วครับ แล้วก็เมื่อคืนก็ตกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ สวนได้ น้ำนะครับ แล้วก็ จะได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เหมาะแก่การปลูกพืชไร่นะครับผม สำหรับสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ เป็นเกษตรสวนอ้อยเล็กๆนะครับ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ เป็น Young Smart Farmer นะครับผม ของอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ปีหกสองนะครับ ผมก็ อ่า ได้ปลูกอ้อยได้ ไม่นานนะครับ ปลูกยังไม่นานนะครับ เริ่มปลูกได้ประมาณปีนิดๆแล้วนะครับผม แต่ก็ พยายาม จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับผม ก็มาเจอกันใน ช่วงเช้านะครับ ผมก็จะ พามาเดินดูสวนอ้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะ เป็นเวลา ตีห้านะครับผม ตีห้าของวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ ก็บรรยากาศก็จะ ดูด้าน ด้านพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ หญ้าไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ ยังไม่มีเวลาเอาหญ้าออก มันก็เลยจะรกมากนะครับ ดูหญ้านะครับ หญ้าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ คนมาเอาหญ้าออกนะครับ ยาฆ่าหญ้าของผมก็คือคนนะครับ พระอาทิตย์ก็นั่นด้านนู้นกำลังจะขึ้นนะครับผม ดูนะพระอาทิตย์ <laughs> อ้อย อันนี้มากับลูกสาวนะครับ ลูกสาวมามาเป็นเพื่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเดินดู ป่าอ้อยกันนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะปริออกมาในนี้ครับ ใบจะผลิออกมาอย่างนี้เราก็สามารถลอกออกดึงออกได้นะครับ นี่จะทำการลอกอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาเริ่มจะ แทงใบครับ จะเริ่มจะ ขยับขยายสูงความสูงเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ต้องมาลอกเกาะออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ลอกเขาเขาจะลอกตัวเองนะครับ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับต้องลอกออกลอกทิ้งออกมานะครับเนี่ย เขาจะสูงขึ้นนะครับเขาจะลอกตัวเองแล้วก็จะสูงขึ้น เราก็ลอกแล้วก็ เอาใบทิ้งเอาไว้อย่างงี้นะครับกบโคนกบดินห่มดิน ห่มดินคุมหญ้านะครับให้ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับ เราจะดูแลเรื่องหญ้า ช่วง อ่าช่วงแรกๆนะครับอ่าช่วง ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแรกๆเนี่ยครับหนึ่งถึง หนึ่งถึงห้า เดือนเนี่ยเราดูแลเขาหลังจากนั้นพอเขาได้ อ่า สูงขึ้นมาโตขึ้นมาหน่อยนึงเราก็ไม่ได้ดูแลเขาแล้วนะครับ เพราะว่าใบเขาจะไปคุมหญ้าเอาไว้เนี่ยครับ มันจะมืดนะครับมืดมาก แต่นี้ผมก็คุมเอาไว้อย่างเงี้ยครับหญ้าเนี่ย ลอกกาบลอกใบทิ้งเอาไว้มันก็เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็ ห่มดินคุมหญ้าไปในตัวนะครับผม ต้องมาลอกออกนะครับหญ้าตัวไหนขึ้นได้ก็จะมีไม่ไม่เยอะนะครับมีน้อยนะครับ ขออนุญาตใช้แฟลชนะครับดีได้ไหม นี่นะครับจะมี เมื่อคืนฝนตกโปรยปลายลงมานะครับแต่ก็ไม่ได้ตกหนักมากมายนะครับ แต่ว่า ก็ทำให้มีความ ชุ่มนะครับมีความชื้นของ เอ่อ ดินอยู่นะครับ เยี่ยมมากๆเลยครับผม ตกสองคืนติดนะครับ ทำให้ อ่า ข้าวได้น้ำทำให้อ้อยได้น้ำนะครับ ผมก็ดีดีใจนะครับ ด้านในก็ มันก็จะ นี่นะครับ ด้านในจะชิดมากนะครับ อ้อยสิบเดือนนะครับอ้อยของผมสายพันธุ์ คั้นน้ำนะครับอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ อ้อยอายุสิบเดือนนะครับ เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะได้ ตัดไป หารีดน้ำนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ พามาดู พาไปดูชุดสี่ชุดห้า สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็คือหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับใครสนใจท่อนพันธุ์นะครับ อ่าสั่งได้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูชุด สี่ห้าหกนะครับ อ่าครับผม มาดูชุดสี่นะครับ นี่ชุดสี่นะครับ ชุดที่สี่ของผมก็ จะเข้าอ้อยจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับ สามเดือนกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ชุดชุดห้านะครับ ชุดที่ห้านี่ได้ทำการ อ่าตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไปนิดนึงแล้วแหละมี มี น้ามีตาครับที่เลี้ยงวัวนะครับ มาขอหญ้าไป มาขอตัดหญ้าบอกว่าจะทำความสะอาดให้นะครับ นี่นะครับก็มี บางหลุมที่สูงประมาณ ร้อยกว่านะครับร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบ เซนติเมตรก็มีบางหลุมก็ ยี่สิบสามสิบเซนติเมตรนะครับส่วนกลางๆด้านนู้นจะสูงหน่อยนะครับ จะสูงอยู่ครับประมาณสองเมตรได้นะครับจากโคนถึง ตรง ยอดนะครับตรงปลายใบนู่นนะครับยอดใบนู่น นะครับ ชุดสี่นะครับเดี๋ยวมาดูชุดห้านี่นะครับชุดห้าก็ใกล้ๆกัน นะครับ นี่นะครับนี่คือชุดห้านะครับชุดห้าจะเข้า สองเดือนกว่าจะสามเดือนนะครับ นี่นะครับก็จะมีความ จะมีความเขียวอยู่นะครับ ได้ น้ำ ผมรดน้ำไปวัน วันพุธนะครับวันอังคารวันพุธสองวัน แล้วก็ ฝนมาตกใส่นะครับ คืนวันพุธกับคืนวันพฤหัสนะครับ ฝนตกลงมาก็ทำให้มีความ ดินเขาได้ มีความชุ่มชื่นนะครับ นี่แต่หญ้าเยอะมากนะครับ เดี๋ยว จะให้พวกตาพวกยายที่เลี้ยงวัวนะครับมาเอาออกนะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าของผมนะครับ ยาฆ่าหญ้าของเราจะใช้คนนะครับผม มาตัดมาเกี่ยวไปให้วัวนะครับ ของเราจะไม่ใช้เคมีเลยนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย เป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ นะครับเราจะไม่ใช้เลยนะครับนี่นะครับ กำลังเขียวครับได้น้ำ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับได้น้ำ ทั้งน้ำจาก ผมลดด้วยแล้วก็ได้จากฝนอีกสองคืนนะครับ ก็จะชุ่มชื่นนะครับ เดี๋ยวจะทำเอาฮอร์โมนไข่นะครับมา ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดมาเร่งเขาหน่อยหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็คือ ตัวนี้ชุดที่หกนะครับนี่ชุดที่หก ชุดที่หกนะครับก็จะ ขึ้นมาหย่อมแหยมนะครับ แต่ว่าหญ้าขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวจะหา ให้ เขามาจัดการให้นะครับให้ลุงป้าน้าอานะครับมาจัดการ มาดูชุดที่เจ็ดนี่นะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับจะแบ่ง ชุดที่เจ็ดก็ขึ้นมานะครับขึ้นมา นิดนึงอยู่นะครับก็ขึ้นมาอยู่นะครับ มีบางต้นที่สวยสดงดงามนะครับบางต้นก็จะ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าหลุมไหนยังไม่สวยนะครับเราก็จะ มาซ่อมแซมเขานะครับ หลุมไหนยังไม่สวยเราก็จะมาซ่อมแซมเขา นะครับจะปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่มลงไปให้ เขาได้เติบโต ได้ ทันกับเพื่อนๆนะครับผมได้โตทันกับเพื่อนๆเขา นะครับ ตัวนี้ก็ผมจะตัวนี้ผมทดลองปลูกนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ